เจ้าดอกไม้ซ่อนกลิ่นหอมบาดลึกเกินใครหอมเกินหักห้ามใจ ทุกคราวต้องหวั่นไหว รอยเก็บเจ้ามาลัยทัดเธอไว้ในใจเพื่อคงความหอมไว้อย่างนั้น สวยสว่างหรูหราก้องกังวานคือคำจำกัดความเมื่อได้ลอง Tuberose Absolute พันธุ์ Pila Thai โดยเกษตรกรไทยจังหวัดเลยเป็นครั้งแรกลงข้อพับค่ะ กลิ่นเขา มีความหรูหราสวยงามดั่งนางหงส์ ลืมภาพซ่อนกลิ่นเดิมๆแนวทึบแนวมึนแนวตึบแนว creamy แนวนม นมนัวนัวมึนๆอ่ะไปได้เลยถ้าเปรียบซ่อนกลิ่นทั่วไปที่กลิ่นหนักๆอ่ะเป็นเสื้อสเวตเตอร์ ซ่อนกลิ่น Pila Thai นี้ก็เปรียบเทียบกับ ผ้าแพรบางพริ้วไหวไปตามแรงลมเบาๆเขาเปิดมาด้วยความมีความเขียวของก้านของกิ่งของใบและทุ่งหญ้าในทุ่ง Tuberose ที่จังหวัดเลยเรา ขอยืมรูปมาจาก เพจ House of PILA ของคุณชมนะคะ คือมันมีความเขียวกับลมโชยอ่อนๆและกลิ่นดมแล้วรู้สึกถึงความสวยแล้วเหมือนได้ยินเสียง ระฆังตีก้องกังวานอ่ะมันสว่าง มันหรูมันสวยแบบสง่ามากๆค่ะแล้วก็ใจกลางเขาอ่ะมีความเป็น soapy นิดๆเป็น soapy สบู่ราคาแพงที่ทำให้กลิ่นมันสว่างและมีความหรู ไม่ใช่ soapy ที่หนักที่เรามึนนะคือดมแล้วไม่มึนไม่เวียนไม่ creamy หนักในช่วงแรก 3-4 ชั่วโมงนี่กลิ่นแตกต่างไปจากซ่อนกลิ่นเดิมที่เราคุ้นเคยกันเลย และกลิ่นมีความซับซ้อนถึงแม้จะเป็น ดูเหมือนเป็น single note ไหม Tuberose Absolute อะแต่ กลิ่นเขาอะมันจะมีทั้งความเป็นดอกไม้ขาวที่บางเหมือนผ้าแพร แล้วก็มีความ สบู่ราคาแพงมีความลมโชยเขียวอ่อนและ dry down ลงไป4ชั่วโมงไปแล้วอ่ะเขาอ่ะให้ hint เหมือน facet ของซ่อนกลิ่นที่สวยๆกลิ่นหนึ่งที่เราปลื้มมากๆนั่นก็คือกลิ่น Bloom จากแบรนด์เวลาไทยเพอร์ฟูมที่เป็นตัวแทนของมาดามแป้งสวยสง่าหรูหรา มันมีความเป็นแป้งแป้งนวลนวลละมุน คือเป็นซ่อนกลิ่นที่สวยตอน dry ลงไปแล้วนะสัก 4-5 ชั่วโมงมันมี hint บางๆคือไม่ได้เหมือนนะแต่ว่ามี hint บางๆที่พอให้นึกถึงซ่อนกลิ่นได้แล้วกลิ่นเขาว่า จะบอกว่าถ้า perfumer หรือสุคนกรท่านใดนำ Tuberose Absolute นี้ไปขึ้นกลิ่นทำเป็นน้ำหอมมาเราอยากจะเชียร์ให้ทำเป็นแนวชูวัตถุดิบที่ชูความโดดเด่นของเขาอะไรอย่างอื่นโน้ตอย่างอื่นอย่าใส่มาเยอะอย่าใส่มาหนักเราจะเสียดายมากๆถ้าเอกลักษณ์ของเขาถูกกลบไปกับความหนักของโน้ตอื่นๆค่ะกลิ่นนี้คือแบบ ตอนแรกกะจะ pre-order มาเพราะเห็นคำโปรยของคุณชมอ่ะเขาน่าสนับสนุนมากๆนอกจากจะได้รับการรับรองจากสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี TSTR อะไรเนี่ยของประเทศไทยแล้วที่ช่วยเรื่องนอกจากกลิ่นหอมแล้วยังมีสรรพคุณลดปวดลดไมเกรนหรือปรับอารมณ์จิตใจอะไรก็ตามเนี่ยเขายังทำให้เรา nostalgia ไปถึงโครงการดอยตุงของพ่อหลวงร.9สมัยที่เราฝึกงานอยู่ที่ศิริราชแล้วมันจะมีร้านดอยตุงใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดมันจะเป็นเหมือน ช่วยให้ชาวบ้านภาคเหนือมีอาชีพที่เขาเคยปลูกฝิ่นน่ะหันมาปลูกแมคคาเดเมีย เลยไปถึงเรื่องนั้นไงแล้วก็รู้สึกว่าเขาสนับสนุนอาชีพเกษตรกรไทยจังหวัดเลยให้มีอาชีพมีรายได้ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ sustainable และน่าสนับสนุนมากๆแต่ ยังไม่ทันจะได้ pre-order คุณชมก็ใจดีส่งมาให้ก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างมากแล้วจะบอกว่ากลิ่นเนี้ย 5 ml ใช่ไหมถ้าใช้หมดอ่ะมีแววได้สอยขวด 10 ml มาตุนไว้แน่ๆและสิ่งที่น่าทึ่ง นอกเหนือไปจากกลิ่นของเขาอ่ะ คือ การช่วยเรื่องการนอนหลับตอนกลางคืนค่ะจึ้งมากๆวันที่เราอะแต้มลงผิวแค่หยดเดียวนะกับวันที่แบบหยดลงเสื้อแค่หยดเดียวหลับได้ยาว6ชั่วโมงรวดตื่นขึ้นมาแบบเหมือน biological clock ถูกปลุกปึ้งสว่างสดใสแบบตื่นขึ้นมาเองโดยไม่ต้องพึ่งนาฬิกาปลุกและไม่ได้ตื่นระหว่างดึกเลยรู้ได้ยังไงเพราะว่าคืนนั้นน่ะแม่เราลืมเอาสายชาร์จแบตมาแล้วบอกว่าเดี๋ยวตอนเช้าวางที่ชาร์จแบตไว้ใกล้ประตูนะจะเข้ามาหยิบไปขอยืมชาร์จหน่อยปรากฏว่าเราตื่นขึ้นมาปุ๊บประตูเปิดออกแม่ก็เข้ามากุกกักกุกกักไฟยังมืดอยู่แล้วคิดแล้วอ๋อสงสัยแม่เข้ามาหยิบที่ชาร์จแบตไม่พอเปิดไฟปุ๊บ ปรากฏแม่เอาที่ชาร์จแบตมาคืนแล้วแปลว่า ตอนที่แม่เข้ามาหยิบอะเราไม่รู้สึกตัวเลยเป็นครั้งแรกในรอบปีที่หลับสนิทหลับยาวตื่นขึ้นมา fresh คือแบบเฮ้ยจึ้งมาก แล้วก็นอกจากจะแต้มลงผิวหรือบนเสื้อแล้วอ่ะอีกวิธีหนึ่งเรามีดอกไม้กระจายกลิ่นของเดิมอยู่เลยลองหยดไปหยด2หยด3หยดไม่เกินนี้เขาอยู่ได้ประมาณ3วันแต่มันประมาณ day 2 day 3กลิ่นจะอ่อนลงแต่ยังได้กลิ่นละเลื่ออยู่แต่อาจจะต้องเข้ามาใกล้นิดนึงแต่วันแรกคือกลิ่นแบบสวยสวยไปทั่วห้องแต่ดอกไม้จะกระจายกลิ่นน่ะ เขาเน้นเรื่องความหอมหรูหราในห้องส่วนเรื่องการนอนหลับอ่ะช่วยให้หลับได้ยาวขึ้นแต่อาจจะมีตื่นกลางดึกขึ้นมาบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยแต้มลงกับผิว1หยดเท่านั้นหรือลงเสื้อ1หยด หลับ smooth มากคือแบบ ซึ่งข้อดีสรรพคุณอย่างอื่นลดปวดลดอะไรอย่างอื่นอารมณ์อะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ได้มีข้อให้ได้สังเกตมากอาจจะต้องใช้ไปสักพักแล้วบังเอิญ ถ้าเจออะไรดีๆจะมาเล่าให้ฟัง มากขึ้นนะตอนนี้ที่แน่ผลลัพธ์เชิงประจักษ์ยังไม่ทันต้องไปดูงานวิจัยคือเรื่องการนอนหลับแกใครมีปัญหาเรื่องนอนหลับยากหรือคุณภาพการนอนไม่ดีอยากให้ลองมาก เนี่ยหยดมา 2-3 วันยังได้กลิ่นหอมสวยสว่างกังวานกระดุงกระดิ่งกระดิ่งกระดองเสียงกังวานของระฆังใครได้ลองแล้วเป็นยังไงเอามาแชร์กันบ้างนะคือมีความซับซ้อนแต่ไม่หลอกหลอนทั้งที่เหมือนเป็น single note ป่ะ Absolute Tuberose แต่กลิ่นมันเปลี่ยนซับซ้อนได้ไงอะงงมาก มันมีความ musky powdery นุ่มๆนวลๆเหมือนน้องบลูมในช่วงท้ายด้วยอะงง ใครที่เคยเวียนเคยเหียนเคยฉุนกับ Tuberose อยากให้ลองเปิดใจค่ะวันนี้ก็มาสั้นๆแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลา ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ ลมอ่อนพัดโชยมา น้ำตาก็ไหล ริน เหลือเพียงกลิ่นหัวใจ คลุ้งไปกับความเหงา รักยังไม่จางไป ตรึงติดชิดดวงใจยังหอม รันจวนชวนให้ฝัน เคยแอบแนบเคียงกาย อิงแอบไม่รู้คลาย ใต้เงาของแสงจันทร์เย้ายวนไม่เลือนหายซ่อน